สวัสดีค่ะพี่น้อง ฮอดแล้วฮอดแล้ว ฮอดไส ฮอดไส ฮอดไสฮอดไส ชึบชึบชึบอ่ะเบิ่งทางไปทางไปบ้านพี่น้อง เอ้าตื่นแล้วบ่ผมสยายแล้ว ตื่นแล้วแม่ติ๋มก็ตื่นแล้ว ชึบชึบนี่แหละทางไปบ้านน้องฮักแพง ทุ่งนา ทุ่งนาแล้วก็เป็นป่า เหมือนกับห่าง หมู่บ้านห่างกันประมาณกิโลนึง จากนี้อันนี้บ้านโนนยาง ผ่านผ่านทางนี้ประมาณ โลโลโลครึ่งประมาณบ่บ่ฮอดสองโล มาได้สองทางทางตำบลตำบลเขาก็มาได้ ห่างจากตำบลเขาประมาณสามสิบเอ้ยประมาณสามกิโล แม่จำได้ว่าตำบลเขา ที่เฮาไปเล่นมื้อนั้นที่อยู่เกาะกลางน้ำแม่โอ้สะลึมสะลืออยู่ งึกงึกข้ออย่างเดียวตอนนี้ ชึบ ชึบชึบ
ป้าชื่อหมู่บ้านนี่
ป้ากันยัง สมัครแม่มาแม่มิตรนอนหลับแม่นบ่
แม่ นะ
ถ้ามาทางบ้านขวาวนั่นจะเป็นทุ่งนาจะบ่มีป่าแต่ว่าจะเป็นทุ่งนาทั้งสองข้างทางเลย ถ้ามาทางบ้านโนนยางเป็นป่าช่วงหนึ่ง อ่า นี่ก็จะเป็นทุ่งนาแล้ว
อืมนก
ก็เป็นป่าช่วงหนึ่งแต่ช่วงว่างหัน ที่เหลือก็จะเป็นทุ่งนาหมด
เขางามเลย
เป็นเหมือนหมู่บ้านเดียวแบบตั้งอยู่กลางทุ่งนาน่ะแม่แม่ เป็นหมู่บ้านเดียวได้เนี่ย บ้านโนนแพงเนี่ย แม่แหม่มว่าหมู่บ้านบ่ใหญ่ดอกหมู่บ้านน้อยๆ ชึบชึบ เพราะทางพุ่นก็สิเป็นตำบลขวาว ทางเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นบ้านโนนยาง อ่าเตรียมตัวใส่รองเท้าจ้า
สะลืมสะลือ
เออ อีหน่อยน่ะนอนไปเนาะ
ขึ้น น้ำตุ๊กตานอน
ขึ้นน้ำตุ๊กตาบ่ เชิบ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 อ่าเนี่ย เดี๋ยวไปนี่ขึ้นไปจักหน่อยก็แม่นละ เออผู้เฒ่าพากันนั่งซุมข้าวกันตั่วนะ อืม เห็นว่าก็คือ เหมาหมดผู้เดียวเทิงถนนแท้
เทศบาลเนาะ
เออ
เดี๋ยวใจเย็น
เออ บ่คิดว่าผู้ใดสิใช้ถนนนำแหน่ตินี่ก็ได้โอ้ยเนาะ แอบกว่านี้ก็ได้ดอกลูกพี่เอ้ย ฮอดแล้วฮอดแล้ว
จำเดิมไปเลย
เอาตรงไหนเอาไม่เอาบ้านไหน นะ
อืม
เออจำได้อ่ะถือกล้องให้หน่อย เป็นไงแต่ละนอน
อยู่วะ
คือบ่เห็นเกิบแม่ มันไปทางไหนอีกสองแม่ลูก มอเตอร์ไซค์อยู่อยู่ บ่เห็นเกิบทั้งแม่ทั้งลูก
เกิดอยู่ข้างในมั้ง
บ่บ่ บ่ถอดไว้ในจักเที่ย บ่เห็นเด้อ <laughs> พากันไปรอทางไหนอีกแล้ว
เห็นเมืองกลางมุมนอน
เดี๋ยวจะขนตุ๊กตาลง พ่อดีจ้า ไปใช้ละแม่ลูก ไปตลาด <laughs> ไปตลาดนี่ดิ
ถึงแล้วค่ะ
อ่ะแม่ลงมาเลย เดี๋ยวสิขนตุ๊กตาลง มาพี่น้องมาขนน้องทุเรียนลงซอยกันเลย ตุ๊กตามันเต็มรถเลยพ่อ ตุ๊กตา เดี๋ยวปุ้ยฝนก็ได้จ้ะ
พ่อดีจ้า
มันตัวในตัวซ้ำคนกูเด้อ
อืม
อืม
นี่ก็คน มาแล้วครับ
โอ้เพิ่น พากันไปเลาะตลาดเด้ อ่ะพอถืออันนี้ก็ได้ เดี๋ยวปุ้ยจะเอาข้างในก่อนดีกว่าโอเค
<laughs>
โอ้ย อ่ะเดี๋ยวมีถุงกระดาษเขียวๆอยู่
หมดไป
เศร้าอยู่เด้ล่ะ
หอดแตะเสาอยู่แม่นบ่
<laughs> มือ
นี่เด้ลำโพงเพิ่นเพิ่นลองใส่ไปนี่
เออร้องมันเข้ากันล่ะแต่ว่า
ดังบ่พ่อ
ดังอยู่
อ๋อ
แสดงว่ามันต้องชาร์จแบต รอบตอนเอามาที่แรกบ่ได้ชาร์จแบต เออเป็นตาดังดีอยู่วะ อุ้ย
Bluetooth mode.
ทดสอบ test เอาคือดังดี ดังดีอยู่เด้
เสียงขึ้นดิ ดัง
เกียร์จ้าเกียร์
เขาคือดังอยู่
เออดังดีดังดี
บอกของ
มาเลยเนาะ
นี่แหละที่เห็นพี่ตาซื้อมาให้แม่น
ของแม่ตา ของน้องตาซื้อให้
ใช่
แม่ตาเพิ่น ดังดี
ไปไปเซนี่บ่
ไอ้สีเขานี่ล่ะ
ไปกับไผล่ะ
เอากะกับหน้าเพิ่นล่ะพ่อยิ่งเสียนั่นล่ะ
อ๋อปูเพิ่นเคยพาไปนะวะ
มื้อแลงนั่นว่าสิไป งานพุ่นล่ะ
อ๋อ
เออไปออดิชั่นน้องเพิ่นไปนะ
อ๋อไอเปียจะไปออดิชั่นเต็มเรื่อง
เออ พอเขาก็เลยกระซิบว่าเพิ่นรับพ่อพญาอยู่เด้เจ้าบ่ร้องหมู่พะนะ เออกะยุกะยิอีเนี่ยยังจังไดเออมันยุ่มย่ำมื้อนี้ว่าซั่น
<laughs>
น้ำมัน
ไปลูกไป
เพิ่นเสียว บ่ฟ้าวว่าซั่นดอก
โอเลี้ยง
ไปไหมลูก
ไปเร็วเร็วเร็ว
นี่น้องไม้
พ่อเอิ้นออกมาแน่
เรียกเลย
มันมาลุก
มาลูกมาเร็วออกมาเร็ว
ไปไปลูกไป
มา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  ฮะ
ขนของก่อน
เขาเอาหน่อไม้มาไว้ให้แล้วมันเขาจักบาทดูอันผู้สั่งบ่อยู่ บอกว่าสามร้อย
ไม่จะงีบรอนอยู่ตรงนี้เลยไหม
ฮะ
สินอนเปร เขาข้างใน
นอนถ่ายในรถ
อ๋อสินอนฐานในรถ
เปิดแอร์
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ไป
เย็น เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะพี่น้องเอา ของมาส่งลูกลูกบ่อยู่ไปตลาดเนาะ ไว้พ้อกันในคลิปหน้าก็แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ